สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเจอกันในรายวิชาประวัติศาสตร์ ซึ่งอยู่ในกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้ teacher จะมาขึ้นเรื่องใหม่ก็คือ การศึกษาประวัติของโรงเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้สู่ตัวชี้วัด นักเรียนสามารถลำดับเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชน โดยระบุหลักฐานและแหล่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องได้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นี้นะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 2 เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องที่เราเรียนก็คือประวัติของโรงเรียนและชุมชน เรื่องที่ 1 ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือการศึกษาประวัติของโรงเรียนนะคะ และก็การศึกษาประวัติของชุมชนค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนในหน่วยที่ 2 ประวัติความเป็นมาของโรงเรียนและก็ชุมชนนะคะ เราจะใช้เวลาด้วยกันในการเรียนเรื่องนี้กะเป็น 3 ชั่วโมงนะคะ ถ้านักเรียนต้องการสืบข้อมูลเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของโรงเรียน เราจะสืบค้นจากที่ใดบ้าง นักเรียนสามารถบอก teacher ได้ไหมคะ บอกไม่ได้ใช่ไหม เรามาดูกันว่าเราจะสามารถที่จะไปสืบค้นประวัติความเป็นมาของโรงเรียนจากที่ไหนบ้างนะคะ อันดับแรกเลยก็คือเอกสารของโรงเรียนนะคะ อันดับที่ 2 ก็คือคำบอกเล่าของคุณครู หรือว่าศิษย์เก่านะคะ เราสามารถที่จะไปสอบถามสำหรับครูที่เขาอยู่มานานๆแล้วนะคะ ท่านก็จะรู้ประวัติความเป็นมาของโรงเรียนนะ ต่อไปจะมีภาพกิจกรรมต่างๆนะคะ ทางโรงเรียนก็จะเก็บบันทึกไว้นะคะ ว่าปีนี้เราทำกิจกรรมอะไรไปบ้าง แต่ละปีแต่ละปีนะคะ ก็จะมี รูปภาพเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ โรงเรียนทุกโรงเรียนนะคะ แต่ละโรงเรียนและก็ชุมชนแต่ละแห่งเนี่ยมีประวัติความเป็นมาที่แตกต่างกันนะคะ บางโรงเรียนก็เปิดขึ้นก่อน บางโรงเรียนก็เกิดขึ้นหลังนะคะ การศึกษาประวัติของโรงเรียนและชุมชน ต้องสืบค้นข้อมูลจากหลักฐานและแหล่งความรู้ต่างๆนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ การศึกษาประวัติของโรงเรียนนะคะ หลักฐานที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนมีอะไรบ้าง โรงเรียนนะคะเป็นสถานที่ให้ความรู้แก่นักเรียน และอบรมสั่งสอนให้นักเรียนเป็นคนดี ให้นักเรียนเป็นเด็กดีนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเรียนหนังสือเก่ง คนไหนที่อ่านหนังสือไม่ออกนะคะ teacher ก็จะต้องสอนอบรมนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนอ่านหนังสือได้ คิดเลขได้ คิดวิเคราะห์นะคะ อ่านเขียนได้ โรงเรียนนะคะ เป็นสถานที่ที่ให้ความรู้ ส่วนการศึกษาประวัติความเป็นมาของโรงเรียนเนี่ย เราสามารถหาข้อมูลได้จากหลักฐานต่างๆ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะอย่างแรกเลยนะคะนักเรียนเอกสารของโรงเรียน เอกสารของโรงเรียน อย่างเช่นมีอะไรบ้างมาดูแผ่นพับนะคะ แผ่นพับหรือเอกสารแนะนำโรงเรียนนะคะ ซึ่งโรงเรียนมารีวิทยานี่นะคะ ก็จะมีเอกสารให้กับนักเรียนทุกปีนะคะ เว็บไซต์ของโรงเรียน หนังสือรุ่นหรือไม่ป้ายประวัติโรงเรียนนะคะ ก็จะติดอยู่ใต้อาคาร ป้ายประวัติสถานศึกษานะคะ แล้วก็ สถิติของโรงเรียนว่ามีนักเรียนปีนี้มีนักเรียนกี่คนนะคะพศนี้มีนักเรียนกี่คนครูกี่คน นะคะ แล้วก็มีการขาดลามาสายกี่คน อันนี้เขาเรียกว่าสถิตินะคะ สถิตินักเรียน สถิติคุณครู นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในที่เชื่อเอาตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะ เป็นเว็บไซต์ของโรงเรียนนะคะ คือในสมัยนี้นะคะ ก็จะถ้าเราจะสืบค้นข้อมูลเราก็จะสามารถสืบค้นได้ง่ายมาก เราต้องแค่พิมพ์ไปในอินเทอร์เน็ตว่าเราต้องการประวัติความเป็นมาของโรงเรียนอะไรอย่างนี้ ส่วนมากนะคะก็จะ อยู่ในอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ของโรงเรียนนะคะ ทุกที่ที่โรงเรียนมารีวิทยาก็มีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยว teacher จะให้นักเรียนทำกิจกรรมท้ายบทละกันนะคะ ค่ะต่อไปก็ลำดับที่2ก็คือคำบอกเล่าของผู้รู้หรือผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ อย่างเช่นใครบ้างนะคะ ถ้าเรานักเรียนอยากจะทราบประวัติความเป็นมานักเรียนต้องไปถามใครได้บ้างคะ ถามคุณครูได้ไหม ถามได้ ถามคุณครู ถามผอ.ใช่ไหมคะ ถามศิษย์เก่าของโรงเรียนนะคะ นี่ก็คือเป็นคำบอกเล่า จากปากนะคะ สอบถามโดยการถาม teacher ถามรุ่นพี่นะคะ เขาก็สามารถที่จะให้ความรู้กับเราได้นะคะ ลำดับที่3นะคะก็คือภาพถ่าย ภาพถ่ายที่ teacher เคยพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าภาพถ่ายก็คือ ในแต่ละปีของโรงเรียนนะคะว่าเรามีกิจกรรมการทำอะไรกันไปบ้างนะคะ กิจกรรมมีกิจกรรมแห่งแห่เทียนพรรษา กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมต่างๆนะคะ เราก็จะมีรูปถ่ายไว้นะคะ เพื่อที่จะบันทึกเอาไว้ว่าเราเนี่ยได้ผ่านเหตุการณ์ ปีนี้เราได้จัดไหมนะคะ ปีหน้าเราจะต้องทำยังไง มีกิจกรรมหรือเปล่านะคะ แต่ที่รู้มาคือ 2 ปีนี้เราไม่ได้จัดเพราะว่านะคะ มีโรคโควิดนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จัดได้ ค่ะส่วนภาพนี้นะคะ เป็นภาพกิจกรรมของโรงเรียนวัด จักรวรรดินะคะ อยู่เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร teacher เอามาให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ หลักฐานที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนนะคะ เอกสารของโรงเรียนจัดเป็นประเภทลายลักษณ์อักษรนะคะ เอกสารที่เป็นตัวหนังสือ นะคะ เป็น ลายลักษณ์อักษรนะคะ ส่วนคำบอกเล่า แล้วก็ภาพถ่ายเนี่ยเป็นประเภทที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ที่ไม่ใช่ตัวหนังสือ เป็นคำบอกเล่าหรือรูปภาพเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าเอกสารหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร แต่ถ้าเป็นลายลักษณ์อักษรหรือเป็นตัวหนังสือนะคะ เป็นตัวหนังสือเขียนไว้บันทึกไว้ เขาเรียกว่าประเภทที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ หลักฐานนะคะที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียน เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วก็นำไปทำไมคะ ไปพิจารณาว่าเราได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง มาดูนะคะ หลักฐานที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนเราจะแยกออกเป็น3หมู่ด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 ประวัติการก่อตั้งของโรงเรียน แล้วก็ 2 เหตุการณ์สำคัญในอดีต 3 ก็คือความภาคภูมิใจของโรงเรียนนะคะ แล้วจึงนำมาเรียบเรียงเป็นเรื่องราวเพื่อนำเสนอให้ผู้อื่นทราบนะคะ เราจะเล่า หรือบรรยายในชั้นเรียนหรือเขียนเป็นรายงานส่งครูก็ได้นะคะ ค่ะเรามาสรุปความรู้เรื่องนี้กันนะคะ การเรียนรู้ประวัติของโรงเรียนทำให้เราทราบประวัติความเป็นมาของโรงเรียน และทำให้เราเข้าใจโรงเรียนมากขึ้นนะคะ นักเรียนอยู่ป .3 แล้วนักเรียนต้องรู้นะคะว่าประวัติความเป็นมาของโรงเรียนเป็นอย่างไรนะคะ อันดับที่2ก็คือเราสามารถสอบถามประวัติโรงเรียนจากใครได้บ้างคะ จากเอกสารของโรงเรียนนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นลายลักษณ์อักษร ส่วนคำบอกเล่าของผู้รู้หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียน อย่างเช่นใครคะ อย่างเช่นผู้บริหารโรงเรียนนะคะ คุณครู หรือว่าศิษย์เก่านะคะ อันนี้ก็คือคำบอกเล่า ตัวนี้ก็อยู่ในประเภทไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ต่อไปก็คือภาพถ่ายกิจกรรมของโรงเรียนนะคะ เราก็สามารถจะรู้ว่า กิจกรรมนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่เท่าไหร่ พ.ศ.อะไรนะคะ จะเป็นประเภทที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเหมือนกัน เอาละค่ะ เราก็วันนี้นะคะเรียนจบไปในเรื่องการศึกษาประวัติของโรงเรียนนะคะ หลักฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนนะคะ มีอะไรบ้างนักเรียนจำได้ไหมคะ หลักฐานที่เราสามารถไปหาได้ก็อย่างเช่นห้องสมุดโรงเรียนใช่ไหมคะ แผ่นพับหรือเอกสารแนะนำโรงเรียน ภาพถ่าย ต่างๆนะ teacher จะไม่มีการบ้านให้นักเรียนนะคะ teacher ก็แค่ให้นักเรียนไปอ่านเนื้อหาเกี่ยวกับการใช้เส้นเวลาลำดับเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนในหน้าที่ 128 129 นะคะ แค่ให้นักเรียนได้ดูทำความเข้าใจในหนังสือ ว่า ลำดับตัวอย่างเส้นเวลาแสดงเหตุการณ์สำคัญว่าโรงเรียนเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างสำคัญอะไรบ้างนะคะ นักเรียนไปอ่านมา และเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ teacher ก็จะมีงานให้นักเรียนทำกันนะคะสำหรับวันนี้ teacher ขอจบการสอนเพียงแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ